เก็บแอปเปิ้ลไปให้เพิ่น อู้ หล่นหล่น เก็บแอปเปิ้ลไปให้เพิ่นกินกับน้ำพริกก่อน อันเพิ่นอยากกิน เอา มันยังบ่หวานยังบ่สุกมันสิออกเปรี้ยวๆ แอปเปิ้ลดกดกคักดกแน่พู้นน่ะ อ่อนซอน ตาเลือดต้นต้นค่ะ ห้อยต่องแหล่งพู้นน่ะ มือก็สั่นสั่น อื้อ โพดโพน้อ อะ ปีแล้วบ่เป็นจักหมาก ปีนี้เป็นว่าซั้น แอปเปิ้ลนี่แซ่บคักคือสิตาย แซ่บโพดแซ่บโพ เว้าคือเนาะ เก็บแอปเปิ้ลจ้ะ โอ้โอ้ตกตกโอ้ยเนาะ มันจิ้มกันคักจิ้มแหน่ มันก็เลยลูกน้อย ลูกยังบ่ใหญ่ ลูกใหญ่ก็มีอยู่ดอกหวา พอดีกินกับน้ำพริก พริกเกลือนั่นล่ะ หรือว่าเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานก็ได้ หรือแจ่วก็ได้ หรือสิไปตำก็ได้ แต่ว่าบ่ตำดอกคร้าน อื้อ เอาส่ำนี้ล่ะ